ลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Maplestory M กันต่อ นี่วันนี้เราจะมาโชว์นวัตกรรม คาเดน่ามา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้แปลกอะไร ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ของแบบนี้ นี่ทองล้วนๆ <laughs> ของมอสก็ไม่มีได้ไง ยืนไหวได้ไงวะ นี่เดี๋ยวดู มีของแดงอันเดียวด้วยนะ โคตรโคตรโหดโคตรอันตราย เดี๋ยวดู สังเกตนี่นี่ปึ๊บกะกาด ปึ๊บดูดูแทบไม่โดนอะไรเลยนะ เปิดโปรมาสายอยู่เนี่ย ยังไงก็ไม่โดนนะเนี่ยมิสโต นี่ไม่โดนโจมตีนะเราเปิดโปรอยู่ฮะ ทำยังไงก็ไม่ตายนะฮะ นี่ดูเลือดดิเลือดสามหมื่นห้า เดี๋ยวผมจะกลับเมืองให้ดูนะว่าเราปล่อยมาแล้วกี่นาที ปึ๊บ นี่ปล่อยมาหกชั่วโมงว่าสองเก้า หกชั่วโมง เดี๋ยวขึ้นจอให้แล้วกันว่ามีตังค์คำนวณตังค์ว่าหกชั่วโมงได้เท่าไหร่ ไม่ใช่หกดิห้าชั่วโมงป่ะห้าหกสามสิบโอเค ห้าชั่วโมง ของแบบนี้ยืนรอดได้ห้าชั่วโมง โคตรตึง อ่าดูกันนะฮะนี่ฮะสิ่งที่เรา ทำให้เราหลบได้ไม่ใช่ทำให้เราผิวขนาดนี้ดูดูค่า อี วี ดี หกสิบ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์โคตรโหดโคตรอันตรายอ่ะคือเราแทบไม่โดนโจมตีอ่ะ คือตอนแรกว่าจะอาวุธเขียวแต่ว่ามันจะดูแบบบูลลี่ไอหมามากเกินไปอะไรก็ต้อง ก็เลยอัพเป็นสีเขียวเอ้ยอัพเป็นสีแดงให้มัน ตบทีเดียวตาย ตบทีเดียวตายแล้วก็มีโอกาสรอดได้อีก สบายชิวๆเนี่ยต่อให้ไปยืนคนเดียวก็ได้นะ ไม่มีทางตายฮะอีอี นี่ยายายาไม่ลดด้วยแถมเพิ่มอีกต่างหากตอนแรกซื้อไว้พันหนึ่ง นอกจากยาไม่ลดแล้วยายังเพิ่มอีกอะ จะพิ้วไปไหน นี่เนี่ยขึ้นมิด <laughs> มิดเลยไหม อาวุธแดงอะตบตายแน่นอน อาวุธแดงอะตบตายล้านเปอร์เซ็นต์ เลือดสามหมื่นห้ารอดมันได้ยังไงตั้งห้าชั่วโมง อะไรจะโหดขนาดนี้นะมิดอีกแล้ว <laughs> ไม่โดนตีเนี่ยเนี่ยคนเดียวก็ไหวชิวๆโดนสี่พันนี่เห็นไหม นี่ไงโธ่นี่ใช้ยามาที่ดอกจากแบบนี้ด้วยนะ easy miss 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 อย่างเดียวดิจิตอลหลบ miss รัวๆไม่มีทางตายโอ้ตอนไหนตบเลยตบก็ตบก็ไม่โดนไม่ไหว ไปไปเดี๋ยวมาดูของกันว่ามีอะไรบ้าง มาดูของกัน ดูพลังแค่ล้านเดียวเองนะ สิ่งที่เรา ต้องมีอะไรคือ Legion นะฮะ Legion หลบหลีก step แรกเลยฮะ นี่ฝั่งนี้นะหลบหลีก สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่ถ้าเกิดเรามีแถวสุดท้ายนี่น่าจะหลบเก่งกว่านี้อีกนะ แล้วก็ มีอันนี้ ลูกแก้ว ลูกแก้วหลบหลีกนี่ยังไม่ครบทุกเม็ดนะ มีเม็ดนี้ยังเป็น crit damage อยู่ นี่หลบหลีกหลบหลีกหิวหิวหิวแล้วก็มี สิ่งที่อยู่ใน นี้ปุ๊บโซครับโซโซหลบหลีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์โซโลตัสคุงโลตัสประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ M อ่ะก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น ก็ถูกกว่าเอาของแดงอ่ะ ดูดิ รอดได้ยังไงก่อน นี่นวัตกรรมนะเนี่ยโดนเลือดสามหมื่นห้าเลือดสามหมื่นห้า เอาจริงนะถ้าโดนหมามันสาวนี่ทีเดียวน่าจะตายอยู่นะ น่าจะไม่ไม่ตายก็ปานตายอ่ะ นี่ไงรอดไปได้ตั้งห้าชั่วโมง รอดได้ยังไงนี่อ่ะ นี่ อี วี ดี ห้าเจ็ดห้าห้าห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไปว่าเมื่อกี้มี buff จากตี้ด้วย ไม่มี buff จากตี้เราก็รอดอยู่ดีนะนี่คือเมื่อกี้เราไม่ได้กดซูชิเลยนะนั่นคือยอดเงินที่เราได้ ประมาณนั้น วันนี้ก็มาให้ดูประมาณนี้แหละ ส่วน skill เหรอ skill ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะก็ประมาณนี้ผมว่าเอาจากอะไรวะ เอาจากค่าแนะนำนี่แหละ อาจจะมีแตกต่างนิดหน่อย ก็ดูไว้ นี่ดูไว้ ดูดูแล้วโจทย์ดูแล้วโจทย์ประมาณนี้ เราจะไปกันอย่างรวดอย่างรวดเร็วแล้วกันวันนี้ skill ติดตัวก็ Chain Arc Reinforce นะครับ skill ที่เป็น summon ไม่รวม Arc Chain จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ฮะ ที่ damage skill summon ก็คือมีพวกไอ้พวกปลาหินว่าปลาดาวใจ summon บอสเราไม่อัพนะ เพราะว่าอันนี้เป็นแรงงานทาสเราจะไม่อัพบอสแล้วก็โซ่นะนี่โซ่ damage สุดท้ายยี่สิบ แล้วก็ Breakdown อะ Breakdown คือท่านี้ปะจำไม่ผิด Beast Down ท่านี้มั้งท่าโลนี่ ก็ประมาณนะเช่นนี้นะโซโลตัสไม่แพงนะแล้วดูของที่ผมใช้เลย เลือดห้าหมื่นก็ยืนไหวนะ วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้แหละ ไม่ อะไรมันจะหลบเก่งขนาดนี้ ใช้ของเป็นแรงงานทาสอันดับหนึ่งฮะ อันดับหนึ่งในใจ หลบเก่งกว่าไฮยาโตะอีก ตอนแรกคิดว่า นี่คือผมติดจากไฮยาโตะมาเนี่ยไอ้สายหลบหลีกเนี่ย โอเค วันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกัน See you again next time.